ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการ ท่านรองธรรมอธิการ ด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม และนักธรรมอาวุโสส่งเสริม วันนี้ คุณน้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการเตรียมตัว ล่วงหน้า ดีอย่างไรนะครับ คือการเตรียมตัวเนี่ย เหมือนกับที่ว่า ถ้าเราไม่มีวิธีการอะไรเลย ไม่มีความรู้อะไรเลย เราก็ต้องปล่อยไปตามยถากรรม คือเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นน่ะ คือเราทำอะไรไม่ได้ เพราะเราไม่รู้วิธีการ แต่ตอนเนี้ย เราหลายๆอย่างเรารู้ เบื้องบนเมตตาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาวุโสอริยเจ้า ส่งความรู้มาให้เรานะครับ เช่นการจะออกจาก วัฏสงสารตรงเนี้ย เมื่อก่อนนี้เราไม่มีความรู้ไม่มีเครื่องมือ บางคนมีความรู้แต่ไม่ถึงเวลาแล้วไม่มีเครื่องมือ ก็ออกไม่ได้เนี่ยมันก็จะมันก็จะเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยไม่รู้จักจบจากสิ้น เหมือนกับการ การหุงข้าว เหมือนกับการหุงข้าวเนี่ย ถึงถึงเราจะไม่ว่าเราจะอยู่ใน ในยุคไหนก็เปรียบเหมือนการบำเพ็ญการหุงข้าวก็เหมือนกัน ถ้าเรา ถ้าเราไม่มีเครื่องมือคือไม้ไผ่ เตาหม้อ เตาหุงหม้อหุงข้าวอัตโนมัติถึงเราจะอยู่ยุคปัจจุบันน่ะ แต่ถ้าเราไม่มีเครื่องมือก็ทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้ ไม่ใช่ว่าอยู่ยุคปัจจุบันแล้ว ทำโดยที่ไม่ไม่ใช้เครื่องมือก็ไม่ได้นะครับคือตรงเนี้ยเครื่องมือสำคัญ เนี่ยวันนี้พูดถึงเรื่องเครื่องมือ อย่างการ เราโชคดีได้รับธรรมะแล้วเนี่ย การบำเพ็ญธรรมสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่ มีทั้งสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่ได้รับธรรมะ เขาไม่ได้รับธรรมะเขาจะติดอะไรที่เขาบำเพ็ญยากอ่ะเขาจะติดกิเลสกรรมและวิบากตรงนี้ครับมันลักษณะตรงนี้ขยายขึ้นมาจากตรงนี้นะครับ เนี่ย ถ้าถ้าเรารับธรรมะแล้วเนี่ย สังเกตนะครับ ไอเนี่ยมันจะหายไป หายไปอ่ะมันหายไปเพราะว่า ทางสถานธรรมเนี่ยเขามีวิธีการทำให้แต่เขาไม่ได้บอกไว้แต่ ใครอยากที่ไม่บอกก็เพื่ออะไรเพื่อให้คนอยากรู้ก็จะได้มาดูไง มาดูแล้วก็ได้ทำไง อืม บางคนก็บอกว่า เอ๊ะมันมันฉันก็มีกิเลสเอ่อ มีกรรมมีวิบาก ใช่มีทุกคนน่ะแต่มันเอาออกได้ เออมันเอาออกได้นะครับ คือมันมีมีวิธีการที่ว่าจะเอาออกอะ ก็เชิญทุกท่านมามาพิสูจน์นะครับว่าเอาออกยังไงทำยังไง ตอนนี้มันก็ไม่ใช่ความลับอะไรหรอกวิธีเอาออกก็คือว่า เอ่อเรา เอ่อคือคำว่าชดใช้กับสร้างบุญเนี่ยคือชดใช้ก็คือ เรามาตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ยให้อภัยซึ่งกันและกันมันก็จบนะครับเพราะว่า เขาให้เราให้มันก็หายไป เอ่อไม่ต้องมาใช้กันแบบเก่า แล้วแล้วเหตุที่ว่ากิเลสอะ มันทำไมหายไปด้วยเพราะกิเลสเนี่ยมันมีที่มานะครับไม่ใช่ว่ามันมีอยู่ในตัวเรา ธาตุสี่ขันธ์ห้าของเราเนี่ยปกติแท้จริงแล้วมันไม่มีกิเลสอยู่หรอก มันมีวิบากกรรมมา พอมีวิบากมาเนี่ย มันก็จะทำให้เราเกิดกิเลสวิบากจากคนอื่นนะเขามาใช้หนี้เราเราก็เกิดกิเลสแล้วเราก็สร้างกรรม ทำไมเขาจึงคนยุคโบราณเขาจึงให้เราตัดกิเลสต้องตัดกิเลส อ่า ก็ตัดอยู่นั่นแหละตัดก็ไม่ไม่ไม่ได้ถอนรากถอนโคนไงคือคอยคอยแต่เขามาใช้หนี้มันก็เกิดกิเลสเราก็ตัดแค่นั้นน่ะ มันแล้วเดี๋ยวใหม่ๆมันก็มาอีกอ่ะมันเหมือนเรามี เหมือนเรามีโทรศัพท์สักเครื่องนึงเนี่ย ถ้าเราไม่เอาซิมออกนะเครื่องโทรศัพท์เครื่องนั้นอาจจะมีคนโทรเข้ามาอ้าวเราก็ต้องรับอีก อ่าพอรับอันนี้จบไปอ่าเราปิดเราบอกว่าเราไม่รับอ่ะเหมือนเหมือนกับที่ว่าเราตัดกิเลสก็เหมือนเราไม่รับโทรศัพท์อ่ะแต่โทรศัพท์เรายังมีซิมอยู่นะครับ พอพอเขา มีคนโทรเข้ามาเราก็ปิดอีกนะอ่า ไม่ได้เอาซิมออกเดี๋ยวก็มีคนโทรเข้ามาอีกโทรผิดโทรถูกโทรมีตลอดนะครับฉะนั้นมันต้องมาเอาออกเอ่อวิธีเอาออกเนี่ย มันก็ต้องมีก็เปรียบเหมือนไอ้ไอ้กิเลสกรรมวิบากเนี่ยเราก็ต้องมาเอาออกเออ วิธีเอาออกก็ไม่ใช่ความลับอะไรคือเราเราก็ตั้งปณิธานมหาอภัยทานก็หมดแล้วตรงเนี้ยมันจะหมด เอ่อ หมายถึงคู่กรณีกันนะครับที่หมดนะแต่ถ้าเป็น เป็นภายนอกยังอยู่นะครับมันมันไม่ได้เบ็ดเสร็จอะมันจะมีเหมือนว่า เอ่อ การ การตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ย มันเหมือนว่า อ่าตัวโยงมาตัวอย่างที่ ที่เรารับธรรมะได้ถอนชื่อจากบัญชียมโลกเนาะ ได้การคุ้มครองจากพระศรีอริยเมตไตรหรือพระศรีอานเนี่ย ได้รับการคุ้มครองแล้ว แล้วก็ยังมีพระอาจารย์ก็มาให้ใบคำขอถึงสามใบนะ มันมีคนที่ตายแล้วอ่ะไม่ได้รับธรรมะเนี่ยก็ต้องใช้วิธีพิธีฉุดช่วยวิญญาณหรือว่าภาษาจีนก็เรียกชาวป่า ก็เอาขึ้นมาได้ขึ้นมาได้ แล้วเราอะยังมีฐานะเจ้าหนี้นายเวรอยู่ที่ยมโลกด้วยนะ เราก็ตั้งปณิธาน มหาอภัยทานเนี่ยถอนฐานะเจ้าหนี้นายเวรเราออกจากบัญชียมโลก แล้วทาง ทางยมโลกอ่ะเวลาเขาจะ คนที่จะมาใช้หนี้เราอ่ะหรือมาทวงหนี้เราเนี่ยเขาจะหาเราไม่เจอเพราะว่าข้อมูลเราถูกลบไปแล้วอ่ะ เออเราเราเราลบข้อมูลไปแล้ว ไม่มีเหมือนเหมือนเหมือนเรารับธรรมะแล้วเนี่ยถอนชื่อแล้วทางยมโลกเนี่ยยมทูตไม่มีข้อมูลว่าเออจะต้องมารับวิญญาณเมื่อทิ้งกายสังขารเนี่ยไม่มีข้อมูลเขาก็ไม่มาละไม่มีข้อมูล มันก็เหมือนทางโลกเราเนี่ย คือไอ้โทรศัพท์เขาถอดซิมออกแล้วมันก็ไม่มีข้อมูลแล้วโทรเข้าไปไม่ได้แล้วอ่ะเออ มันมันหมดข้อมูลกันไงแต่ตรงนี้มันแยบยลเวลาพูดแล้วมันต้องใช้เวลายาวก็มีคนเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ มันก็มีใช้พิธีกรรมต่างๆเนี่ยแล้วมันก็พิธีกรรมมันก็ต้องใช้เครื่องมือไง พูดถึงสมัยโบราณนะครับสมัยโบราณน่ะ มันไม่มีเครื่องมือ มีบางคนรู้แต่ไม่มีเครื่องมือมันก็ไม่มีประโยชน์นะความรู้อะความรู้ถ้าไม่ใช้เครื่องมือไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะ เหมือนคนที่ว่ารู้ทำมาแต่มันทำอะไรไม่ได้เพราะไม่มีเครื่องมือ เออ เวลานี้มีคนหลายคนน่ะ อยากทำชาวป่า ให้พ่อแม่เนี่ยยังไม่คุณสมบัติยังไม่พออ่ะเพราะว่าถ้าเราทำชาวป่าเนี่ย เราต้องแบ่งบุญที่เราทำอ่ะให้พ่อแม่ที่ที่เราทำชาวป่าขึ้นมา ขนาดเราคนเดียวยังเอาตัวไม่รอดอ่ะเขาคิดกันอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเขาไม่มีวิธีที่จะสร้างบุญใหญ่ๆไง วิธีสร้างบุญใหญ่ๆเขาเขาไม่มีวิธีสร้างบุญ ตอนนี้ก็มีเยอะครับเราต้องเราต้องเลือกหาเลือกหาวิธีการสร้างบุญอย่าง อย่างตอนเนี้ยภัยพิบัติมาเจ้าหนี้ก็มาทวงหนี้ เราก็ไม่รู้จะเอา เอาบุญที่ไหนให้เขาเนาะเขาจริงๆเขามาทวงอ่ะ เขาเขาก็มีสองอย่างด้วยกันเราดูทางโลกก็ได้ถ้าเราใช้หนี้เขาไปก็จบไม่ใช้หนี้เขาก็ทุบตีเรา อะไรเราเหมือนแก๊งทวงหนี้ทั่วๆไปนะครับเขาก็ยึดของยึดอะไรทำลายทรัพย์สินอะไร เยอะแยะวิธีการของเขาเพื่อให้เราอะไรเพื่อให้เราใช้หนี้เขา แต่นี้เรา เราก็ไม่มีวิธีที่จะทำบุญใช้หนี้เขาเพราะว่าเรา เราก็คิดว่าเราก็หวงหวงบุญบุญวาสนาเราก็ไม่ยอมเปลี่ยนบุญวาสนาเป็นบุญใช้หนี้ตอนนี้เบื้องบนเมตตาให้เรา ถ้าเราทำบุญน่ะ ทำบุญในอาณาจักรธรรมเนี่ยเราทำผ่านพระอาจารย์ผ่านใบคำขอ มันจะขึ้นไปธนาคารสวรรค์แล้วข้างบนเขาเอาไปใช้หนี้ได้เวลาเจ้าหนี้ทวงอ่ะมันก็จะตัดปัญหาที่เขาต้องมา มาทำร้ายมาอะไรเราอ่ะตอนนี้ถ้าเราเตรียมตัวนะ เราเตรียมตัวเอ่อ เอ่อสร้างบุญไว้แต่แรกเลยยังยังไม่ต้องให้ เอ่อยังไม่ต้องให้เขามาทวงหนี้อ่ะ สร้างไว้แต่ทีแรกเลย สร้างไว้ตอนตอนเนี้ยเขามีการจะสร้างสถานธรรมใหญ่นะครับเราก็ไปร่วมไปขอร่วมขอร่วมบุญ สร้างสถานธรรมใหญ่ เพื่อ แล้วก็ผ่านใบขับขอเป็นปณิธานส่วนตัวตอนนี้ มาเดี๋ยวซื้อเมตตาบอกว่าตั้งปณิธานส่วนตัวเราก็ไปขอทำบุญ ขอตั้งปณิธานส่วนตัว ทำบุญร่วมสร้างสถานธรรมเนี่ย วันละหนึ่งหยวนเนี่ยตามปริศนาของของพระอาจารย์ที่ให้อ่ะ คนคนเดี๋ยวนี้ถ้าไม่มีหลักฐานประกอบอย่างนี้เขาก็ไม่เชื่อนะครับเนี่ยบางคนบอกคุณไปเอามาจากไหนอ่ะ ไหนคุณเคยไปจริงหรือเปล่านี่ ผู้น้อยคนนี้ครับผู้น้อยตัวผู้น้อยในคนนี้ เนี่ยก็มีหลักฐาน มีหลักฐานให้ดูว่าโอ้เขาไปจริง มีหลักฐานจริงๆไม่ใช่ว่า ยกเมฆเดี๋ยวนี้คนก็ต้องการหลักฐานนะ เพราะว่าหลักฐานก็เปรียบเหมือนเครื่องมืออ่ะ ก็จึงว่าเออ ตอนเนี้ยเขาก็มีสร้างสถานธรรมใหญ่เนี่ยเออ เปิดหน้าดินเรียบร้อยแล้วตอนเนี้ยเราก็ไปขอร่วมทำบุญกับเขา พอทำบุญเสร็จนะผลบุญก็จะ อานิสงส์มากเพราะสถานธรรมใหญ่เนี่ยอานิสงส์จะมาก พออานิสงส์มากเนี่ยเจ้าหนี้นายเวรเขาก็ไม่ต้องมาทวงหนี้เราและเขาก็ ไปรับจากข้างบนเลยเพราะว่าเราทำผ่านพระอาจารย์ไป หลายคนเขาก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะ ทำแล้วเมื่อก่อนที่เราทำทำกันน่ะ โดยไม่ผ่านใบคำขออ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะมันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เอาไปเหรอ เอาไม่ได้ครับบุญที่ไม่ผ่านใบคำขอเพราะเหมือนเราไม่ได้ให้ไงเหมือนเราจะเหมือนเราบอกว่าเอาเงินไปเถอะแต่เราไม่โอนเงินน่ะไม่มีเครื่องมือโอนถ้าเราโอนไปเนี่ยมันจะได้ มันเป็นบุญวาสนาของตัวเองอ่ะเราจะสร้างอะไรมันก็เป็นบุญวาสนาเหมือน เหมือนที่เพื่อนผู้น้อยที่ว่าป่วยมากแล้วก็ต้องให้ไปทำบุญผ่านใบคำขอไอ้เจ้าหนี้ถอยเขาจึงหายป่วยอ่ะแต่เขาทำบุญมากเลยทำบุญเยอะแยะหมดแต่บุญตรงนั้นมันเป็นบุญวาสนาเจ้าหนี้เขาเอาไม่ได้นะครับนะมันก็ มันก็จะแปลกตรงตรงที่ว่าบางอย่างพิธีกรรมมันเหมือนเหมือนเส้นผมผมบังภูเขาอะ เหมือนบางทีเราก็ตอนรับธรรมะเราได้ยินอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมบอกว่าเออบุญเนี่ยทำได้ครั้งเดียวนะ ทำผ่านใบคำขอแต่ถ้าบุญอย่างอื่นน่ะทำอีกได้แต่มันไม่ได้ขึ้นไปให้เจ้าหนี้ไง เออ แต่ ตอนจะรับธรรมะเราก็ทำบุญน้อยไปเนี่ยมันจึงมีเหตุผลที่เอามาบอกว่าต้องทำให้ครบพันหยวนนะแล้วเราเราก็สามารถทำผ่อนได้วันละหยวนตามปริศนาสามปีแล้วก็ขึ้นบน ธนาคารสวรรค์ ใช้ใช้อธิษฐานจิตเอาอ่ะถ้าเป็นสมัยก่อนได้นะครับแต่ยุคเนี้ย คือยุคยุคยุคแต่ละยุคอ่ะมันไม่เหมือนกัน สมัยก่อนเขาอนุโลม อนุโลมมันไม่มีเครื่องมือก็ต้องใช้ใช้แบบนั้นแหละ เหมือนเราจะฝากของไป เหมือนเราจะสื่อเอาเอาอย่างสื่อสารดีกว่าว่าสมัยก่อนเราใช้โทรเลขใช้จดหมายอ่ะ เออ มันช้า แต่มันก็ต้องจะสื่อกันมันก็ต้องทำต้องมีเครื่องมือมีบุรุษไปรษณีย์ไปส่งจดหมายมันจึงถึงไง แต่ถ้าเราจะใช้โทรจิตเนี่ย เราก็ต้องไปฝึกสมาธิได้อภิญญาสมาบัติฌานสี่ฌานแปดอรูปฌาน อะไรอย่างเงี้ยมันมันมันยุ่งยากสำหรับคนสมัยนี้ที่เวลาจะไปฝึกตรงนั้นน่ะไม่ค่อยจะมี แล้วก็จะมีมีเป็นส่วนน้อยนะครับที่จะทำได้ตรงนั้นนะมันก็เปรียบเหมือน เอ่อเปรียบเหมือนการ การรับธรรมะเนี่ย เอ่อ มีคนรับธรรมะแล้วตกหล่นไปเนี่ย ครึ่งหนึ่ง หรือเพราะปกติแล้วเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยการจะดำเนินธรรมเนี่ยเขาต้องใช้คน ใช้คนทำงานใช่ไหมการกลับคืนฟ้าก็ต้องทำงานเพราะตอนก่อนมันไม่มีทางไม่คับขันน่ะก็ทำงานฟ้าก็ได้กลับคืน แต่มีคนอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะไม่ได้ทำ เพราะว่าเขารับธรรมะโดยที่ไม่เข้าใจ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เราไปก็ชวนชวนชวนมา เอ่อประมาณจากสถิติเนี่ยร้อยคนเนี่ย จะได้ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะได้กลับคืนเบื้องบนน่ะแล้วก็ ขนาดคนที่มาแล้วครึ่งครึ่งกลางๆก็ยังโอกาสก็ยังน้อยลงไปอีกอาจจะ รับธรรมะแล้วจะกลับคืนเบื้องบนได้ก็ อาจจะไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไป แล้วพวกเขาเหล่านั้นไปไหนอ่ะ โอ้มันต้องใช้เวลาอีกนานแต่ตอนเนี้ยเบื้องบนคับขันให้วิธีการมา เราก็ให้เขาตั้งปณิธานเนี่ย ที่ที่ว่ามีปณิธานส่วนตัวเราจะรับธรรมะเนี่ยเราตั้งปณิธานสิบแล้วใช่ไหม ตอนเนี้ยเราก็ ที่พระอาจารย์มาให้บอกว่าถันจูเนี่ยมีรายชื่อเขาอยู่แล้วอ่ะ ก็ทำบุญอภัยทานเนี่ยให้เพิ่มเพิ่มปณิธานให้เขาอีกข้อหนึ่งคือปณิธานมหาอภัยทานเนี่ย ถ้าคนให้อินเบาซือไปบอกว่าถ้าคนรู้ก็ทำบุญให้เจ้าหนี้ด้วยถ้าไม่รู้ก็ทำอภัยทานให้ลูกหนี้มันมีสองฝ่ายนะครับ ทุกคนมีฐานะทั้งสองฝ่ายคือทั้งฐานะเจ้าหนี้และลูกหนี้ เอ่อไม่ใช่ว่าเป็นอย่างเดียวแต่นี้เราเราต้องมองทั้งสองด้านอ่ะ มันแล้วตอนนี้มันก็ ยุคนี้มันเป็นยุคแลกเปลี่ยน การจะค้ำประกันเนี่ย บางครั้งถ้าค้ำประกันลอยๆเนี่ย เขาไม่ยอมนะครับเขาไม่ยอม เราก็ต้องมีประจักษ์หลักฐานมี บันทึก ขึ้นสู่ฟ้าอย่าง อย่างเจ้าหนี้เรามาทวงหนี้ให้เราที่เราจะทำบุญให้เขาครบพันหยวนแต่เราไม่ทำอ่ะ เราก็ต้องตั้งปณิธานว่าเราจะสร้างสถานธรรมเนี่ยทำบุญพันหยวนให้เขาเขาก็จะถอยเนี่ย จะมีพิธีกรรมเนี่ยจะมีคนทั้งเชื่อและไม่เชื่อนะครับ แต่ตัวผู้น้อยเองเนี่ยเชื่อเพราะว่าได้พิสูจน์มาแล้วหลายปีพิสูจน์แล้วทุกอย่าง การพิสูจน์เนี่ยมันต้องมันต้อง ต้องใช้เวลานะครับอาวุโสก็ไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับเชิญพิสูจน์ได้ ทำดูก็ไม่เสียหายอะไรนะครับเพราะว่าปกติเราก็ทำบุญกันอยู่แล้วอะเพียงเพิ่มพิธีกรรมอีกอีกนิดหน่อย คือเพิ่มพิธีกรรมว่า เปลี่ยนบุญวาสนาที่เราทำทำกันอยู่เนี่ยที่เป็นบุญวาสนาเนี่ย ให้เป็นบุญใช้หนี้ คนหนึ่งก็พันหยวนพันหยวน ปริศนาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า หนึ่งคนรับธรรมะช่วยบรรพบุรุษได้ตั้งเจ็ดชั้นเนี่ย มันก็ต้องมีเหตุผลนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเขาไปช่วยให้ได้ไม่ใช่ คือแล้วเราจะบำเพ็ญจนเราเป็นพระโพธิสัตว์ถึงจะช่วยได้มันก็เป็นไปยากเนี่ย ตอนนี้เราใช้เครื่องมือดีกว่านะครับใช้เครื่องมือเนี่ยเราก็ทำทำแบบเนี้ยทำตามตารางที่เบื้องบนเมตตาให้อาวุโสเมตตาเอามาเนี่ย เราก็ เอ่อ ทำให้เขาโดยที่เขาไม่ต้องรู้ก็ได้ครับทำปณิธานมหาภัยทานน่ะเหมือนทางโลกอ่ะ เอ่อเปรียบเหมือนการพิพากษาของศาลน่ะ เขาพิพากษาโดยที่ว่า เอ่อลูกความไม่ต้องไปศาลก็ได้นะครับเพราะบางคนเนี่ยเขาหนีไง พิพากษาข้างหลังก็ได้ เหมือนเหมือนคนที่รับธรรมะแล้วเนี่ยบางคนก็ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วอะ เออเราก็ทำให้เขาได้เนี่ยด้วยด้วยมหากรุณาธิคุณเบื้องบนเนี่ยพระอาจารย์เมตตาเราเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์เราก็ต้องมีจิตเมตตาเหมือนกันเพราะว่า เออ เราเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์เนาะเราก็ต้องทำเหมือนพระอาจารย์นะเราต้องมีจิตเมตตา เออ คือเรา อย่าไปอย่าไป คิดว่าไม่ได้ คือถึงแม้บางจุดบางกรณีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเราเอา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ไม่เป็นไรเราเอาเสียงส่วนใหญ่เอา เอาปริมาณส่วนใหญ่นะครับ เอ่อมหาบารมีของวิภักโพธิสัตว์เนี่ย บางบางคนก็บอกโอ้สายนี้เขาหย่อนยานเนาะเขารับธรรมะได้ทุกคนอะไรเงี้ยไม่ต้องกินเจก่อนไม่ต้องอะไร สิบบาทยี่สิบบาทก็ให้ทำเนี่ยเนี่ยพระองค์มีเมตตาอย่างเงี้ยแล้วเราแล้วก็มีวิธีการทำให้อ่ะ เหมือนเหมือนเหมือนคนเขาตั้งโรงทานอ่ะปรุงอาหารไม่เป็นต้องมีคนปรุงให้รับประทานได้อ่ะเนี่ยจึงพระน้อยก็พยายามพูด เปรียบเทียบหลายๆอย่างอ่ะให้อาวุโสฟัง เวลาเนี้ย เรามีสถานธรรมเนี่ยเยอะแยะเพื่ออะไร เพื่อให้คนได้รับธรรมะมากๆ เพื่อให้คนมาเข้าโครงการมหาอภัยทานมากๆ จะได้ลบล้างหนี้กันแบบสันติวิธี ก็ไม่ต้องไปใช้แบบเก่านะครับ ใช้แบบเก่ามันนาน มันนานมากเลย เพราะว่าเราขออภัยอย่างเดียวไม่รู้ว่าเขาให้หรือเปล่า แต่เราเปลี่ยนความคิดเราอะชีวิตเราจะเปลี่ยนทันที เปลี่ยนจากเราเป็นผู้ขอมาเป็นผู้ให้ เราชวนคนมาให้อภัยทานเนี่ย พอเราชวนได้ครบหมดทุกคนนะ ต่างมันก็เปรียบเหมือนการให้ซึ่งกันและกันน่ะ เขาอาจจะเป็นเจ้าหนี้เราอ่ะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าเรามาพบกันเนี่ยไม่ได้บังเอิญ เราอาจจะเป็นทั้งเจ้าหนี้ลูกหนี้ซึ่งกันและกัน วันนี้เจอกันแล้วอ่ะ เราก็มาให้อภัยซึ่งกันและกัน ให้อภัยแค่ความคิดมันไม่ไม่ได้แสดงเอ่อเจตนาต่อฟ้าเบื้องบนน่ะ เราก็ตั้งปณิธานเราได้ได้ผลสองอย่างเลยนะครับ เปรียบเหมือนพังทางโลกเขาบอกยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว เราตั้งปณิธานหมดหนี้ด้วย ได้ต้านภัยพิบัติด้วย เอ่อเราทำบุญเราได้วาสนาเราก็แบ่งให้เจ้าหนี้ของเราด้วย แบ่งให้บรรพบุรุษของเราด้วยไอ้สมัยก่อนแบ่งไม่ได้ก็ทำแล้วก็ต้องเฉยๆ แต่เดี๋ยวนี้มันแบ่งได้เพราะเรามีเครื่องมือไง เรามีใบคำขอเนี่ยช่วยได้ ฉะนั้นก็อยากให้อาวุโสทุกคนพิสูจน์นะครับ สงสัยยังไงถามผู้น้อยได้ครับ มันมันมี <laughs> มันพูดทั้งหมดว่าแต่ดูต่อในคลิปใน YouTube ได้ว่าลงไว้ทุกวันน่ะครับ วันนี้ก็ขอเวลาอาวุโสศึกษากับอาวุโสแต่เพียงเท่านี้หากพูดไม่ชัดเจน ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัยล่วงเกินอาวุโสท่านใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ